อย่าลืมกดติดตาม และกด กระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตดวงชะตาและคลิปใหม่ๆช่องแม่หมอกุลปาลีนะคะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องแม่หมอกุลปาลี 2324 ดูดวงนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงรายปักษ์กันนะ ระหว่างวันที่ 1-15 มิถุนายน 2563 สำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์นะคะ ดวงรายปักษ์ของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะใน2สัปดาห์ที่จะถึงนี้นะคะ ต้องบอกว่า ดวงของชาววันจันทร์นะคะ เริ่มกันเลยแล้วกันเนาะที่ตำแหน่งตัวตนของคุณนะคะตำแหน่งตัวตนเป็นไพ่ สี่เหรียญนะคะ หมายความว่าช่วงนี้นะชาววันจันทร์เนี่ยค่อนข้างที่จะ save ตัวเอง ระวังตัวเองในเรื่องของการใช้เงิน การประหยัดกินประหยัดใช้ค่อนข้างที่จะรู้คุณค่าของเงินนะคะ ค่อนข้างที่จะแบบว่าไม่ใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายอ่ะเก็บอึบพอสมควรนะคะ นั่นเป็นการดี ซึ่งบางคนอาจจะเก็บเงินนะคะ เพื่อที่จะวางแผนซื้อบ้านก็เป็นได้ หรือบางคนเก็บเงินทำธุรกิจ หรือบางคนเก็บเงินกินใช้ก็เป็นไปได้นะคะ ช่วงนี้เนี่ยนะใน2สัปดาห์เนี่ยเกณฑ์ของคนวันจันทร์ก็คือจะใช้เงินอย่างรอบคอบรู้คุณค่านะคะ ก็เป็นเรื่องดีนะคะก็เป็นเรื่องดีอยู่แล้วนะคะสำหรับในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินก็บอกว่า นิ่งๆ ทรงๆ นะ ชาววันจันทร์เป็นไพ่ The Emperor หมายความว่าการเงินของเรามันมั่นคงอยู่ มีกินมีใช้ในระดับ The Emperor ระดับจักรพรรดินะคะ ก็หมายความว่ามีกินมีใช้ไม่ขาดมือ แต่ว่ามันก็จะไม่ได้สามารถแบบว่าหาเพิ่มแบบหวือหวามากมาย เหมือนนักธุรกิจเหมือนไพ่เหรียญปังๆขนาดนั้น ก็คือมีกินมีใช้ไม่ขาดมือนะคะ แล้วก็ไม่ได้แบบว่ารายได้ตกต่ำด้วยนะคะ อยู่ระดับที่กลางๆ พอสมควรประมาณกลางๆนะคะ ส่วนตำแหน่งเพื่อนนะคะเขาก็เตือนไว้นะคะ ใครที่จะมีหุ้นส่วนกับเพื่อน จะทำ ซื้อของกับเพื่อน เปิดหุ้นร่วมกันนะคะ มันก็มีเกณฑ์ที่จะใช้เงินกับเพื่อนนะคะ ถามว่าทำแล้วดีไหม ก็ดีนะคะ ถามว่าทำแล้วดี ก็ดีพอสมควร แต่ว่า คือ มันจะเสียเงินมากกว่าได้อะค่ะ มันจะยังไม่ได้เห็นว่า ตำแหน่งการงานมันจะยังไม่พุ่งในตอนนี้นะคะในสิ่งที่เราลงทุนลงแรงไปนะคะมันจะมีเกณฑ์เสียมากกว่าได้นะคะมันจะมีเกณฑ์เสียมากกว่าได้เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะทำการลงทุนกับเพื่อนนะคะหรือจะทำในเรื่องของเปิดธุรกิจต่างๆหรือเปิดร้านค้าออนไลน์โดยที่มีเพื่อนเป็นหุ้นส่วนเป็นคนรอบข้างคนใกล้ตัวแบบเนี้ยก็ต้องค่อนข้างระวังหน่อยนะคะแต่ด้วยตำแหน่งที่บอกว่าคนวันจันทร์ใช้เงินแบบประหยัดอะคือต้องศึกษาลึกเขาศึกษาลึกศึกษาพอสมควรถึงจะกล้าลงทุนนะคะแต่บางคนถ้าอย่างแม่หมอบอกว่ามีเกณฑ์จะใช้เงินเยอะเขาก็บอกเฮ้ย save เลยเพราะว่าตอนนี้ผลประกอบการอย่างที่บอกไปทำแล้วดีแต่มันไม่ได้ดีในตอนนี้มันต้องใช้เวลา โอเคนะคะอ่ะหรือบางคน ถ้าเป็นในเรื่องของการเรียนนะคะบางคนก็จ่ายค่าเรียนค่าเทอมนะคะก็ถือว่ามีเกณฑ์ใช้จ่ายในเรื่องการศึกษาหาความรู้ด้วยตรงนี้เพิ่มเติมด้วยนะคะในตำแหน่งของเพื่อนหรือหุ้นส่วนต่างๆตรงนี้นะจ๊ะ ถัดมาในตำแหน่งญาติพันธุ์ก็ดีนะคะ ไม่มีอะไรน่าห่วงนะคะเป็นที่เคารพเชื่อถือศรัทธาแต่ว่าตำแหน่งญาตินี่ต้องระวังในเรื่องของท้องไส้กระเพาะหน่อยทานข้าวให้ตรงเวลาก็ดูแลผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านนะคะเป็นไพ่เด็กไฮโลแฟนนะให้ระวังในเรื่องของสุขภาพของผู้ใหญ่ที่อยู่ใกล้ตัวในครอบครัวเราคุณพ่อคุณแม่ตรงนี้นะคะส่วนตำแหน่งปุตตะนะคะใครที่อยากจะมีลูกอยากจะมีเขาเรียกว่าอยากมีบุตรอะนะคะใครที่มีบุตรยากเนาะก็ช่วงนี้ก็ยังไม่มีเกณฑ์ที่จะมีบุตรนะคะนะสำหรับคนวันจันทร์นะและก็บางคนเขาก็บอกว่าตำแหน่งบุตรอาจจะ ได้คืบจะเอาศอกก็คือไม่ได้ยินดียินร้ายกับบุตรมากเท่าไหร่นะคะก็คือมันไม่ได้มีเรื่องดีๆเกี่ยวกับบุตรหรือบริวารเข้ามาอาจจะผิดหวังคอตกหน่อยนะคะมีเรื่องให้แบบว่าผิดหวังคอตกเสียใจ ก็คือแต่จริงๆอ่ะ อาจจะคาดหวังเยอะเกินไปแล้วอาจจะคาดหวังเกินไปไม่ว่าจะเป็นลูกหรือจะเป็นบริวารคนใกล้ตัวที่อยู่ใต้อานัตเราภายใต้การควบคุมเนี่ยเราอาจจะคาดหวังกับคนกลุ่มนี้เกินไปจริงๆเขาก็ ทำได้ดีแล้วแต่ก็ยังไม่ได้ดีเท่าที่เราตั้งเป้าไว้แค่นั้นเองก็อาจจะมีในเรื่องของความผิดหวังตรงนี้เล็กๆน้อยๆในเรื่องของความสัมพันธ์ก็จะลดหย่อนลงไปนะคะแต่ว่าก็ไม่ได้นำพาทุกข์ใจอะไรมาให้เรามากมายเท่าไหร่นักนะคะ ถัดมาในตำแหน่งอรินะคะตำแหน่งอริหรือศัตรูของเราก็จะเป็นในเรื่องของงานระวังคนที่ทำงานเก่งกว่าหรือต่ำๆเลยระดับผู้จัดการให้ระวังนะคะช่วงนี้อาจจะถูกเพ่งเล็งจากเจ้านายพอสมควรหรือผู้หลักผู้ใหญ่นะคะที่มีตำแหน่งที่อย่างที่บอกว่าระดับผู้จัดการขึ้นไปอาจจะถูกการเพ่งเล็งหรืออาจจะมีเกณฑ์ ปรับเปลี่ยนเขาอาจจะให้เราปรับเปลี่ยนโยกย้ายงานโดยที่เราไม่ได้อยากไปนะคะก็ทำให้เปลี่ยนแล้วไม่มีความสุข ตรงนี้นะคะอ่ะก็มีเรื่องนี้เข้ามาด้วยนะคะในตำแหน่งของอรินะคะส่วนตำแหน่งคู่ตำแหน่งความรักนะคะโอ้โหใครโสดกดหัวใจมาเลยนะคะข่าวดีสำหรับคนโสดนะคะ ฟ้าส่งมาแล้วนะจ๊ะเตรียมเลยเตรียมเจอนะคะในตำแหน่งคนโสดเนี่ยเขาบอกว่า ถ้าไม่ได้เจอคนที่ทำงานเก่งก็อาจเจอกันในสถานพยาบาลก็เป็นได้หรือเจอกันในที่ที่แบบว่า ต้องเดินทางเจอกันตามที่ที่แบบ ที่วัดก็ได้นะที่ที่จะบอกว่าที่ที่มีคนตายมันก็ดูน่ากลัวไปเนาะอ่ะอาจจะเป็นที่วัดที่โรงพยาบาลนะคะประมาณ2ที่นี้นะคนโสดมีเกณฑ์ได้คู่หรือเจอคนดีๆที่เข้ามานะเนี่ย นะคะได้รับข่าวดีในเรื่องความรักนะคะส่วนคนมีแฟนแล้วก็ดีนะคะถ้าจะให้ดีเรื่องส่งเสริมเรื่องความรักมากขึ้นเนี่ยทำบุญเตยลงเพิ่มก็ได้นะคะจะส่งเสริมเรื่องความรักให้ดีขึ้นหรือทำบุญเกี่ยวกับพวกโรงพยาบาลเครื่องมือแพทย์ต่างๆแล้วมันก็จะมีโอกาสดีๆในความรักจากที่แบบว่า ไม่เคยแบบสวีทวิทวิวมันก็จะปรับทัศนคติให้ดีต่อกันจากที่ไม่เคยได้ของขวัญไม่เคยแบบว่าแฟนพูดดีใส่อยู่ดีแฟนก็กลับมาพูดดีใส่กันมันก็จะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นในความรักนะคะเกิดแบบปุ๊บปั๊บเลยอะนะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะกับความรักคนเกิดวันจันทร์นะคะส่วนตำแหน่งสุขภาพโอ้โห อันนี้ ขึ้นเป็นไพ่สีดาบหมายความว่าถ้าคนสุขภาพแข็งแรงนะคะมันก็มีเกณฑ์ที่จะเข้าโรงพยาบาลได้นะคะมีเกณฑ์ล้มหมอนนอนเสื่อได้เลยนะอ่ะแม่หมอก็อ่านตามหน้าไพ่นะคะทีนี้ถ้าเกิดเราไม่อยากจะล้มหมอนนอนเสื่อทำอย่างไรคนวันอังคารค่ะไปโรงพยาบาลค่ะไปแก้เคล็ดหน่อยนะคะไปนั่งสักแป๊บหนึ่งไปนั่งเย็นๆด้านหน้าเคาน์เตอร์ไปนั่งแบบ แก้เคล็ดอะเข้าใจใช่ไหมเพื่อที่จะให้เราไม่ต้องล้มหมอนนอนเสื่อนะคะ ไปนั่งแก้เคล็ดนั่งเช็คอินเล่นโทรศัพท์แป๊บหนึ่งนะคะแก้เคล็ดสุขภาพมันมีในเรื่องของการนอนพักฟื้นเข้ามานะคะนอนพักผ่อนหรือใครที่บอกว่าป่วยเจ็บป่วยอยู่แล้วนะคนวันจันทร์ก็มีเกณฑ์ฟื้นหายดีนะคะมีเกณฑ์ฟื้นคืนหายดีสุขภาพจะกลับมาดีแต่คนที่สุขภาพดีอยู่แล้วก็ให้เราระมัดระวังตัวในเรื่องของอุบัติเหตุต่างๆหรือเรื่องสุขภาพต่างๆที่จะไม่คาดคิดเกิดกับเราก็อย่าลืมอย่างที่แม่หมอบอกให้แก้เคล็ดก็ไปโรงพยาบาลเนาะไปนั่งไปแบบแก้เคล็ดอะค่ะไปเฉยๆอย่างนั้นแหละนะคะ มันก็จะแก้ได้ในระดับหนึ่งนะคะแต่อย่างที่บอกไปว่าถ้าทำบุญพวกเตยลงอะไรแบบเนี้ยบางคนก็ไม่เจอบางคนก็ไม่เจอนะคะต้องดูดวงภายในด้วยว่าเขาตกอริตกภพอะไรนะคะอันนี้ก็เป็นในเรื่องของการดูแบบส่วนตัวแบบมีค่าครู นะจ๊ะถัดมาในตำแหน่งชื่อเสียงนะคะให้ระวังหน่อยให้ระวังหน่อยนะชื่อเสียงระวังถูกนินทาลับหลังถูกแทงข้างหลังระวังคนร่วมงานจะไม่พอใจ นะคะในความสามารถในความบ้าบิ่นในความที่เรามั่นใจตัวเองเกินไปนะคะเขาก็อาจจะเอาเราไปนินทาอาจจะทำให้เสียชื่อเสียงลับหลังได้นะคะตรงนี้ก็ต้องระวังเพื่อนร่วมงานหรือ คนใกล้ตัวที่เราได้ร่วมงานกันแบบนี้ร่วมหุ้นส่วนกันก็ให้ระวังตรงนี้นะคะนะมีเรื่อง ในเรื่องของการเสียชื่อเสียงเข้ามานะคะแต่ตำแหน่งการงานโดยตรงค่ะการงานนะคะก็บอกว่าการงานเนี่ย ใช้ได้เลยนะ การงานคือความสัมพันธ์ทางการงานดีแม้จะมีเรื่องอะไรให้เข้ามากระทบจิตใจอ่ะคุณก็สตรองนะคะ ยังอยู่ได้คือเข้าใจคนอื่นแหละที่เอาคุณเป็นนินทาว่ากล่าวว่าร้ายอะไรอย่างเงี้ยก็เข้าใจแล้วก็เขาบอกว่าไงรู้ไหมดวงการงานเนี่ยนะคะดีนะมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ดวงนารีอุปถัมภ์การงานเพราะฉะนั้นเนี่ยใน2สัปดาห์เนี้ยใครมีเจ้านายที่เป็นผู้หญิงหรืออาวุโสผู้อาวุโสในที่ทำงานที่เป็นผู้หญิงพยายามเข้าหาคนนั้นนะคะแม่หมอก็ไม่ได้พูดให้เราแบบว่า <laughs> ไปเลียเจ้านายก็คือมันก็ต้องอยู่ให้เป็นนะในยุคนี้นะคะ แม่หมอกุลปาลีก็เลยบอกว่าในเรื่องของการงานนะคะพยายามพูดคุยกับเจ้านายที่เป็นผู้หญิงนะคะคนที่เป็นผู้หญิงเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เพศหญิงอายุมากกว่าหรือคนที่แก่กว่ามีลูกแล้วก็ได้นะคะ นะเขามีในเรื่องของการอุปถัมภ์ค้ำชูเราตรงเนี้ยส่งเสริมสนับสนุนหน้าที่การงานของเราให้มันเป็นไปทางทิศทางที่ดีคุ้มกบาลเราเนี่ยแหละพูดง่ายๆนะคะอ่ะก็วางตัวกันไปนะเรื่องการงานนะคะ ส่วนเรื่องโชคลาภนะคะโอ้โหโชคลาภยังไม่มีเลยนะคะโชคลาภไม่มีเป็นเรื่องของการทำงานซะมากกว่าปรับตัวในเรื่องของการทำงานและเดี๋ยวมันจะดีนะคะส่วนตำแหน่งวินาศเขาก็บอกว่าช่วงนี้อาจจะทำงานเหนื่อยหน่อยนะเหนื่อยแต่สมหวังนะคะหรือบางคนบอกว่า มันเป็นไพ่การต่างประเทศด้วยก็ว่าได้ชาริออตนะคะตำแหน่งการต่างประเทศก็เป็นไปได้ใครที่ทำงานต่างประเทศมีแฟนต่างประเทศช่วงนี้มันตกอยู่ในภพวินาศนั่นก็หมายความว่าต้องระวังหน่อยไม่ว่าจะไปต่างประเทศเดินทางต่างประเทศหรือคู่ต่างประเทศเนี่ยช่วงนี้ยังไม่ work เท่าไหร่นะคะในเรื่องของการต่างประเทศมันมีอุปสรรคเข้ามาก่อนที่จะดีมันจะมีอุปสรรคให้เหนื่อยกว่าจะเจอกับแฟนที่มาจากต่างประเทศอย่างเงี้ยก็ต้องเหนื่อยพูดคุยนู่นนี่นั่นแบบ เยอะกว่าจะได้เจอกันก็จะแต่ถามว่าได้เจอไหมได้เจอหรือว่าการต่างประเทศที่แบบว่าคนที่ทำงานเกี่ยวกับ ต่างประเทศการเดินทางอะไรแบบนี้เนาะเหนื่อยแต่ก็ยังดีก็ยังสมหวังนะคะเพียงแค่มีในเรื่องของความที่เราจะต้องใช้ความอึดถึกอดทนเข้ามาเกี่ยวข้องเท่านั้นเองนะคะอ่ะก็ครบนะคะการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภของผู้ที่เกิดวันจันทร์นะคะดวงรายปักษ์ระหว่างวันที่1ถึง15มิถุนายน2563นะคะค่ะใครที่อยากจะติดตามดูดวงฟรีกับแม่หมอนะคะก็มีดูดวงฟรีด้วยนะ อังคารพฤหัสเสาร์นะคะถ้าเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวแม่หมอจะแจ้งนะคะที่เพจ Facebook แม่หมอกุลปาลีตามชื่อด้านล่างนี้เลยที่ลงไว้เพจแม่หมอกุลปาลีชื่อเดียวกับชื่อ YouTube เลยนะคะตั้งแต่เวลาประมาณ1 ทุ่มเป็นต้นไปแต่ถ้าบางคำถามที่มันออกอากาศไม่ได้หรือแม่หมอไม่ได้อ่านคอมเมนต์เลยในช่วงไลฟ์สดก็ดูดวงส่วนตัวไปเลยนะคะดูดวงส่วนตัวทักไลน์แอดไปเลยตอบเร็วนะคะแล้วก็ ละเอียดกว่าขยี้กว่านะคะบางคำพูดมันออกอากาศหน้าใหม่ไม่ได้นะคะเราก็บางคำถามก็ออกอากาศหน้าใหม่ไม่ได้เราก็ดูส่วนตัวมันก็จะชัดเจนกว่านะคะโอเคคลิปนี้แม่หมอก็ฝากไว้เท่านี้นะคะอย่าลืมดูแลสุขภาพนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะสวัสดีค่ะ